Brusta. Believe in miracles.
วิธีการล้างอุปกรณ์ชุดกรวยเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go จัดเตรียมภาชนะสำหรับการล้าง โดยแยกชุดขวดนมและชุดกรวยปั๊มออกเป็นแต่ละชิ้นส่วน แล้วล้างชิ้นส่วนด้วยแปรงล้างขวดนมหัวฟองน้ำ กับน้ำยาล้างจานสูตรอ่อนโยนหรือน้ำยาล้างขวดนมสำหรับเด็ก หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วนำชิ้นส่วนมาตากให้แห้งสนิท กับที่คว่ำขวดนมซิลิโคนของ Grace Kids ปลอดภัยผลิตด้วยวัสดุ บี พี เอ Free เพิ่มความสะอาดด้วยเครื่องอบ ยู วี ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ฝังลึก สามารถนำอุปกรณ์ทุกชิ้นเข้าเครื่องอบ ยู วี ได้ ยกเว้นเครื่องปั๊มนม ชุดสายชาร์จแบตเตอรี่ และชุดสายยาง โดยใช้โหมดออโต้ในการฆ่าเชื้อได้เลย เพียงเท่านี้ชุดอุปกรณ์ปั๊มนมก็สะอาดปลอดภัยกับลูกน้อยค่ะ